เป็นเจป่ะ
มึงจะไปสู้มันทำไมฝั่งนั้นวะ
อยู่กับมึงดีกว่ามึงเป็นแท้งไอ้เหี้ย
อืม เข้าไปต่อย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  ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อยมึงรอกูยอกกูยอกยอกนะ
โอ้โหพื้นที่ไฟ
กูออกเลย
กูออกเลย
กูคิดว่ามึงอยู่สูงมากไปไวสัตว์ฮะ
อุ้ยไอรอนแมนแม่ง
ตัวและใจ ยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
<laughs> ยุ่ยก็ตายแล้วไอ้เหี้ยเดียวไปกินแล้ว
สูงไอ้สัตว์นะสูงไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูยึดพื้นที่ก่อนกูยึดพื้นที่ก่อนมึงไอ้นี่ไป เฮ้ยกูยืมอยู่ไอ้แห้ง
อืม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 หลบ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 
กูหิวพี่กูก่อนเฮีย
อืมเอา แรงค่ามากเลยตอนนี้
กูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยเฮ้ยผมต้องหลบแล้ว
อ้าวไอ้บ้า
สองพี่น้องเลยเอาแต่กูเกิดเลย
มึงกระโดดด้วย
เจ็บนะไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮีย มึงดูดน้ำได้ด้วยโคตรเฮียเลยเมื่อกี้มันดูดน้ำกูเข้าไปด้วยโคตรเฮีย น้ำกูไม่ใช่เหล็กนะ
อืม มึงคิดว่ามีอันมีคนเดียวว่าไอ้สัตว์เอ้ย อืม
มึงต้องเห็นเฮีย
อืม อืม
เมื่อกี้โคตรเฮียดิสโก้ไปเลยมันก็หมอบไปเลยเฮีย
หัวทีมเลย
ได้เวลาหินกิ้งไอ้เฮียได้กิ้งตามหินเลย
กิ่งเลย
ได้เวลาหิน กูเล่นอะไรวะลืมแล้ววะ ทำ damage ด้วยโล่อะ ทำตัวเองก่อนแล้ววะทำ damage ด้วยโล่ โล่กดใหญ่ดิกูชอบ มาละมาละ
Our enemies are near.
เฮ้ยมึงอยู่ตรงตีคนเดียวเลยกูช่วยมึงแล้ว เฮ้ยเชี่ยกูติดปุ่ม <laughs> กูตายเลยยีบูลีปัญญาอ่อนไอ้แม่ง ยี่คนเบียร์บูลีนกูเบื่อบูลีแม่ง
I have unfinished
แล้วกูเดินอย่างไกลกูเพิ่งถึงปุ๊บกูตายเลยเฮีย อย่างเฮีย
A few moments later.
นี่ลูนาสโนกูไปเลยเฮีย
กูบุรีแม่งเอากูไปแล้ว
เอากูเพิ่งถึงเมื่อกี้เอง อ้าวกูตายอีกแล้ว ถึงสนามรบแล้วเชี่ย ถึงสนามรบแล้วถอถึงสนามรบแล้ว ถอ เอาเฮียตาย
มึงตายเหรอ
รอเฮีย10 ประตูลุมกูเฮียไม่รอดเลยโกอะไรเฮีย กูลังวิ่งไป เฮียเกมเดินในสัตว์กูว่าเกมเฮียเนี่ย อืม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  อืมอืม อืมอืมเกมเดิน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 อืม อืม อืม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  อืมอืมท่านพี่เหรอ
อืมทันพี่เหรอ
มึงมาดิมึงมาดิมากูดิควาย
มาดิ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 ควายมาดิมึงอะหึ
มาดิเหี้ย <laughs> นี่
ควายควาย
อืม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 สองพี่น้องกู
อืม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 
อืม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 
นี่ควายควายวิ่งเลยกู
เฉียว
อืม
เฮ้ยมึงจูเก่งขนาดไหนอะเชียววะ
อืม อันนี้ทำอะไรกูทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้กูอยู่ในนี้ทำอะไรกูได้อยู่ในวงเพื่อนกู
อืมอืม อืม อืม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 เฮ้ยชี้นี่ เฮ้ยมึงมาดิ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  มึงมาดิวูลีนวูลีนอ่ะ
เอาเพื่อนพ้องโว้ย
อืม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 วูลีนปัญญาอ่อนกูชนะวูลีนไอ้โง่ อยู่ในวงน้องกูเลยเฮียโอ้ยเฮียน้องกูน้องปลอมไอ้เฮียเนี่ยบิน <laughs> ขอบิน
ไอ้เหี้ยกูไปเอาเรื่องกัน เกือบตายสัส
ขอบใจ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 เพื่อน เฮ้ย มึงไอ้วินไม่ได้วะ อืมอืม อืมอืมมาดิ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 อืมอืมอืมดิสเพย์ดิสเพย์มาดิอืม กูเป็นทองกูเป็นแทงที่มีประโยชน์แล้วตอนนี้ อืมอืม อืมอืม อืม
อืมอืม
อืมอืมกูวิ อืมอืมปิดทางเหรอ
อะไรอะไรอะไรโลกสายฟ้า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 
กลัวไหมอ่ะเอ้า <laughs> ผม น้องไปแล้ว น่าหล่อเลย
ทันเปล่า ทันเปล่าวะโอ้ยโลหลุดเลย
<laughs> แต่พี่น้องตาย
ไอ้เหี้ยปวดหลังเยอะเกินไอ้สัส
กูไปเล่นวูล์ฟเวอรีนไอสัตว์ยี่นี่แม่งกูสตีนกู แม่งทอเกมเดินไอสัตว์ไอ้ยี่
อืม
walking simulator ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ Marvel นี่ไม่ใช่ Marvel Rivals นี่คือ Marvel <laughs> Walking Simulator กูเดินไม่หยุดเลยสัตว์
อุ้ยเจ๊แม่งเอาเรื่องวะ
เจแม่งสละตัวเองไปแล้ว
มึงจะเล่นกับตันมึงจะเล่นกับตันไหมกูว่า
เฮ้ยเป็นเหี้ยเป็นเหี้ยอะไร
น่าจะเล่นกับตันนะ
อืม
อะไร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 
กูมาละ
อะไรอันติไปดีอันติเลยกูหนี
มึงมาดิมาดิมาดิไอ้ควาย เอ้ยเหี้ยเออว่ะ เอ้ยเหี้ยแม่งเอากูเข้าวงแล้วกูตีเลยเหี้ยวูฟลีนอะ
อืมโอ
เหี้ย Marvel Walking Simulator ไอ้สัสเดินไม่หยุดเลยสัส
้ กูเล่นไอรอนแมนดีกว่า
ไม่เอาตวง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 ก็เวอ
อืม แต่งกลางอะไรที่ไหวแล้ว
อืมอืม
เอาเหตุแม่งไม่พอไอ้ตัด
อืมอืม อืมอืม <laughs> กูเล่นทองกูไม่เคยออกได้เลย
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
กูเล่นฮักเลย
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนพวกมึงอ่ะ
มึงระวังมันบินเข้ามากินมึงนะ
มาดิเหี้ย
ตัวกูเขียวนะเขียวเสวยนะ
อะไรทำอะไรทำอะไร
อืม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 
ถึงเปล่า ถึงเปล่าไอ้หนูถึงเปล่า
อืม อืมอืมอืมขอฮิวหน่อย
อืม
ฮักขอฮิว ฮักขอฮิว
ไอ้เหี้ยแม่งพยายามกระโดดใส่กูเหี้ยนั่นน่ะ
โอ้เฮ้ย อย่ามายุ่งมาดิมาดิมาดิมึงมาดิ ควายไม่ชอบมึงเลยวะ เหี้ยลำแอคไอ้ควาย
ไปไหนไปไหนจะไปไหน
เอกตาเลย เหี้ยนี่จีจนตายเลยกูดันอยู่บนรถเลย
อืมเจียง
เจียง อะไรอะไรอะไร
อะไรต่องฮะมึง
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร
ไม่เต็มบาทแล้วมึงอะฮะโอ้โหพังหมดเลย
อืมอืม
อืม
อืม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 
ต้นไม้เหรอต้นไม้ต้นไม้เหรอต้นไม้เหรอ
อืมอืม อืม เก็บฮิวเอ้ย
มึงจะไปไหนกูเห็นนะกูเห็นนะ
ขอบใจมากขอบใจมากขอบใจมาก
กูเห็นนะ กูเห็นมึงนะ
เฮ้ยหลัง มาละ
อืม
ยุ่งยุ่ง อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
มันเอากูไปแล้ว
มึงเป็นเฮียอะไร เป็นเฮียอะไร เฮ้ยเฮียจะเลือดจะหมดเลือดจะหมด ไอ้ควาย เฮ้ยเชี่ย วู้ฮู้เอาโดดไปทนโอ้ แย่แล้ว
ต้องห่วงกูเองอ่ะ
สวย อืม อืม อืม
ยาอ่อนยาอ่อนไอ้เหี้ย
ยี่กูแม่งบินปัญญาอ่อนเลย กูแม่งบินเลย โอ้ยเข้ามาดูวะ
อืมอืม กูเยี่ยวลงหัวก็ลอกเลย
ไอ้เหี้ยนี่จีกรอบกันตายเลยกูเห็นกันตาเลย
กู ไอ้
ไอ้เหี้ย
กระโดดทำเหี้ยอะไร
หนังกระติกแม่งหลุดออกจากมือเลยกูเห็นไอ้เหี้ยโคตรฮา หนังกระติกหลุดเลย
เยี่ยวลงหัวเลย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยยังมีพีเลยวะ